ทำตาปิบๆน่าสงสารดูสิน่ะน่าสงสารไหมน่ะโอ้โหตั้งฟังข้างหนึ่ง โอ้ยก็สงสารเลยเหรอ โอ้ โอ้ น่าสงสาร น่าสงสารจริงๆเลยน่าสงสารจริงๆเลย
ครับ
สวัสดีครับก่อนบอกบอกแม่ก่อนเป็นเด็กดีแล้วครับ
มีวุฒิม็อบ เนี่ยบางทีม็อบเนี่ย ผมยังเป็นห่วงน้องๆว่าจะไปเข้าข้างเขาเพราะ
ไม่ดื้อแล้วครับ ไม่ดื้อแล้วครับทำไงนะ
อืม
บางทีโดนมาปุ๊บเนี่ยจะมาก่อสถานการณ์มาทำ
สวัสดียังไงนะ สวัสดีเงี้ย <laughs> สวัสดีเงี้ย
ตีตำรวจมั่ง
อ่ะสวัสดีครับ
ยิงอะไรต้อง
สวัสดีครับก่อนสวัสดีคร
ทำร้ายตำรวจมั่งปั๊บเนี่ยแล้วก็หันีไป
บอ่ะ
ครับ
กลุ่มคนหรือ
ชื่อหนมมาให้กินแล้วนะครับชื่อหนมมาให้กินแล้วนะครับ
รณรงค์เนี่ยก็ไม่ดู เขาวัยรุ่นเฮฮากันเขาละได้ความรุนแรง
ครับ
ชื่อหนมมาให้กินแล้วนะ
เนี่ยสิ่งที่น่าเป็นห่วง
โอเคครับทีนี้ทีนี้มันจะเป็นสะเก็ดจากกระสุนแก๊สน้ำตาหรือหัวน็อตหรือลูกแก้ว
ครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวยๆสวยยังไงเนี่ย
ดูจากสภาพบาดแผลมันรู้ได้
สวัสดีครับสวยยัง โอ้โหสองมือเลยก็ไม่ได้กินสองมือเลย
รู้ได้ คือ จริงๆอ่ะรู้ทางกาย้ภาพได้ว่าเป็น
โอ สองมือเลยก็ไม่ได้กิน
รอยจากอะไร
อ๋อครับดูทางกายภาพรู้เลย
แล้วก็ทีนี้จากทางนิติวิทยาศาสตร์
สองมือเลยห้ามดื้อ
ทางบาดแผลการตรวจบาดแผลนิติวิทยาศาสตร์ก็สามารถรู้ได้แต่แก๊สน้ำตามันก็จะมี
อีกรู้เปล่า รู้เปล่าเนี่ย รู้เปล่า รู้เปล่า
อาจจะมีสารเคมีอะไรติดอยู่ก็ได้
โอ้โหสะกิดอันนั้น สะกิดอันนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
ใช่ไหมดังนั้นสามารถจะตรวจรู้ได้ดังนั้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหสองมือเลยสองมือเลยไหว้สวยจริงๆไง
หมอหรือตำรวจก็จะ ต้องแถลงให้ชัดว่าโดน
สองมือไหว้สวยจริงๆเลยเนี่ย
ครับ ครับครับ ทีนี้ทีนี้ถ้า สมมติว่าเป็นกระสุนจากแก๊สน้ำตาเนี่ย เอ่อ บางแหล่งข่าวที่อ้างว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะฮะผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะเขาก็บอกว่า
นางเชิดนางเชิด
เอ่อโดย
นางเชิด
ลักษณะ ของตัวกระสุนแก๊สน้ำตาเนี่ยมันไม่น่าจะมีสะเก็ด
นางเชิดมองอะไรนางเชิดฮะ มองอะไรพอยังอิ่มยัง
ที่จะไปเปิดบาดแผลบนใบหน้าได้เขาว่าอย่างนั้น
อิ่มยัง อิ่มยัง
คือคือคือถ้าใกล้เนี่ย
โอ้โหหล่อจริงๆโอ้โหเสียงใครวะ
คือถ้าไกลเนี่ยมันไม่มีจุดไม่มีไม่มีเปิดแผลนั้นได้เพราะมันเป็นกระป๋อง
เสียงอะไรวะโอ้โหเสียงอะไรวะ โอ้โห
ฮะ
เสียงอะไรวะ
ใช่ไหมกระป๋องแก๊สน้ำตามันไม่อ่ามันกระป๋องแก๊สเนี่ยมันไม่สามารถจะทำให้
หืม อืมเสียงอะไรอ่ะสวัสดีครับเดี๋ยว
ให้นั่นได้แต่ถ้าใกล้
อีกมือนึงอีกมือนึง
ผมเข้าไปใกล้ เนี่ยมันสามารถจะทำให้
อีกมือนึงสองมือ
และเจาะลึกได้
โอ้โห ไหว้สวยสอง
อ๋อ
แรงสะเทือน
มือโอ้ไหว้สวยกับสองมือเลยโอ้
แรงสะเทือนเนี่ยมันทำให้ตาบอดได้
อือหือ
อ๋อ
ดังนั้น
ไหว้สวยสองมือเลยโอ้โห
สิ่งที่สามารถใกล้นะถ้าใกล้นะ
ไหว้สวยครับสองมือเลยครับ
ครับครับถ้าใกล้ถ้าใกล้
ถ้าไกลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
สองมือเลยครับ
ไอ้ที่บอกว่าใกล้นี่มันจะต้องประมาณสักกี่เมตรฮะประมาณประมาณ
ผมว่า
อืมอีกมือนึงอีกมือนึง
คือระยะยิงเนี่ยถ้าใกล้
เร็วๆดีๆดิ
ต้องอย่างน้อยต้องสิบเมตรถึงจะ
สวัสดีครับอีกมือนึง ได้ยินเสียงอะไร เอาสวัสดีครับอีกมือนึงเร็วสวัสดีครับอีกมือนึงโอ้โหจัง <laughs> แม่เรื่องเยอะจริงๆเลยว่ะ ฮะ แม่เรื่องเยอะจริงๆเลยว่ะอือหืออือหือ อือหือแม่เรื่องเยอะจริงๆเลยว่ะ จังไหว้สองมือ เออไหว้พนมมือสองมือเลย นะ ถ้าเทพนมจะเทพนม สองมือเลยเอออีกมือนึงอีกมือนึงมือนี้ด้วย <laughs> อีกมือนึง เร็วๆอีกมือนึงอ่ะไหว้สวยๆ สองมือเอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหม เอาไหมขนมมาเอาไหม อ่ะ <laughs> เอาเลยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับสองมืออีกมือนึง เร็วๆดื้อเนี่ย อีกมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งสวยๆสองมือสวยๆเนี่ยสองมือเนี่ยสวยๆเอาเร็ว สวัสดีครับ เออ แล้วอีกมือหนึ่งตัวไหนแล้วอีกมือหนึ่งจะขึ้นได้ไงอีกมือหนึ่งอ่ะ มึงนี่ มึงนี่พอแล้ว พอแล้ว บ๊ายบายกันบ๊ายบาย หันบ๊ายบายด้วยหันบ๊ายบาย หันบ๊ายบาย บ๊ายบาย